สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักนะ ครึ่งเดือนแรกนะคะ พฤษภาคมของชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีเมษค่ะ มีสิงห์แล้วก็มีธนูเนาะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นเมษสิงห์ธนูในโหราศาสตร์ไทย หรือว่าตะวันตกคุณดูคลิปนี้ได้นะคะ เราจะอ่านเนาะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงอะค่ะ ขอแค่ตัวคุณเองมีคนได้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้นะ ไม่ว่าสถานะปัจจุบันระหว่างคุณและเขาจะเป็นอะไรกันนะจ๊ะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าพลังงานหลักในความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเนาะ ความรักจะเป็นยังไง ขอไพ่ให้ธาตุไฟนะคะ มีไพ่หนึ่งดาบ หนึ่งดาบคือไพ่ของความเป็นจริง หนึ่งดาบเนี่ยจริงๆเป็นไพ่ใบเดียวเลยนะ ที่ดีในตระกูลดาบ หมายถึงถ้าเป็นการสอบอันเนี้ยฟันเลยว่าได้ ถ้าแบบการสอบการเรียนการแข่งขันการทำงาน ถ้าได้ไพ่ใบนี้เนี่ยดีเยี่ยมนะคะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันคือสิ่งที่จะต้องอยู่ในโหมดของการมองตามความเป็นจริง มองตามความเป็นจริงว่าความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไร สิ่งที่เราเจออยู่เป็นอย่างไร ความเป็นไปได้ ทิศทางมากน้อยแค่ไหน อะไรแบบนี้ แล้วก็ รวมถึง ถ้าคุณเคยแพ้อะไรบางอย่างมาตลอดอะ บางทีตอนนี้มันอาจจะเป็นตาของคุณที่คุณจะได้ชนะแล้วก็ได้นะ บางท่านก็อาจจะชนะใจตัวเอง หรือบางท่านอาจจะได้ชนะในความสัมพันธ์ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า 1 ดาบในที่นี้นะคะ Ace of Swords ที่นี้จะหมายถึงอะไรสำหรับธาตุไฟนะ อ่ะ โอเค ไปดูพลังงานนะคะ สถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์ของธาตุไฟ ไพ่พลังงาน พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ของชาวธาตุไฟเป็นไงคะ เป็นอย่างไร ขอไพ่หน่อย มีไพ่ตรี แล้วก็มีไพ่ชิป โอเค ไพ่ชิปก็เป็นไพ่อีกอันหนึ่งที่อยู่เหมือนแบบอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่เหมือนกันนะ เหมือนแบบไม่รู้ว่า ตัวเองมีศักยภาพขนาดไหน เป็นเรือสำเภาที่ล่องทะเลได้ แต่ว่าเลือกที่จะอยู่ในกะละมัง แบบนั้น อ่ะ เดี๋ยวมาดู สถานการณ์ในความสัมพันธ์ของธาตุไฟจ้ะ Lord Reverse ความไม่เป็นเจ้าของความไม่เป็นเจ้านาย ก็ได้ มีไพ่ Sorrow โอเคไพ่ของความเสียใจแหละ มีไพ่ Sweetheart ที่รักคนรัก แล้วก็ Falseness ไพ่ของความสัมพันธ์ที่มันมีคนคนหนึ่งที่จริงใจแต่อีกคนหนึ่งก็อาจจะไม่จริงใจก็ได้นะเพราะถ้ามันบริสุทธิ์ผุดผ่องจริงมันไม่น่าจะขึ้นไพ่ใบเนี้ย แต่อันเนี้ยแค่ reverse พี่ว่าเหมือนแบบความหมายใกล้เคียงแต่ลดปริมาณลงอะไรเงี้ยลดความเข้มข้นลงแต่ก็ยังมีกลิ่นนะ อ่ะมาดูกันขึ้นไพ่ Tree นะคะบางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการคบกันในระยะยาวหรือเป็นความสัมพันธ์ของ ไม่เราก็เขาอะอายุเยอะละพูดตรงๆเพราะไพ่ Tree หมายถึงแบบต้นไม้ที่แบบ อยู่มานานนะคะ แล้วก็พอมีไพ่ Ship ขึ้นมาเนี่ยนั่นแปลว่า มันอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้ค่ะต่างถิ่นแดนไกลหรือเรือสำเภาลำนี้อาจจะหมายถึงตัวคุณก็ได้ค่ะครบเครื่อง อาวุธยุทโธปกรณ์มีทุกอย่างความสามารถมีทุกอย่างแต่คุณกลัว คุณกลัวการเปลี่ยนแปลงคุณกลัวการออกไปน่านน้ำอื่น คุณล่องอยู่ในกะละมังมาโดยตลอดความสัมพันธ์นี้ก็เช่นกัน สิ่งที่คุณเจออยู่อะ ด้วยความที่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันเสถียรอยู่ในพื้นที่ตรงนี้มานาน เราเป็นแบบนี้มานานหรือเราอยู่กับความสัมพันธ์นี้มา เรารู้สึกปลอดภัยกับสิ่งที่มันอยู่ตรงนี้แต่มันเป็นความปลอดภัยที่คุณเศร้าอ่ะ มันเป็นสุขก็ได้นะสุขอมทุกข์ใช้คำนี้ก็ได้มั้ง เพราะว่ามันมีทั้งแบบ sweetheart บางวันก็ที่รัก บางวันก็ที่รก <laughs> ผสมกันไป มันไม่ได้ happy เต็มที่อย่างนั้น แล้วก็พอขึ้นไพ่หลอดนั่นแปลว่ามันอาจจะมีใครที่เหมือนแบบ เหมือนจะเป็นผู้นำแต่ไม่ได้เป็นผู้นำจริงๆอ่ะ เหมือนจะสั่งการได้แต่ก็สั่งไม่ได้เหมือนจะเอาอยู่แต่ก็เอาไม่อยู่ ความสัมพันธ์เป็นแบบนั้น เห็นอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าใช่ดูต่อถ้าไม่ใช่เราสามารถเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆกันได้นะชาวธาตุไฟ มาดูกันแต่ที่แน่ๆเนี่ยพอไพ่ขึ้นชิปทรงเนี้ย กับอันเนี้ยอย่างหนึ่งนะ ถ้าสมมติเราอยู่กับความสัมพันธ์ที่เป็นไพ่เนี้ย ความทุกข์เนี้ยถามตัวเองจริงๆว่าเราจะปักหลักอยู่ที่นี่จริงๆเหรอเราจะอยู่แค่ตรงนี้จริงๆเหรอ อ่ะฝากให้คิด ไปต่อ มาค่ะ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรธาตุไฟ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะธาตุไฟขอไพ่หน่อยนะคะ อย่าให้น้อยหน้าเพื่อนๆสามธาตุ อย่าให้น้อยหน้า ต้องไปดู ใครบอกเอาเลยธาตุอื่นเขาเป็นยังไง ไปนั่งไล่ฟัง ไปนอนไล่ฟังเอา ขอไพ่ให้ชาวธาตุไฟคุณรู้สึกไงกับเขา รู้สึกไงกับเขาธาตุไฟ มีไพ่สี่ถ้วย สี่ถ้วยเหรอ น่าหงอยมากเลยนะ เหมือนทำอะไรก็ไม่ถูกใจนะ มีสี่ถ้วย มีไพ่ World ไอ้นู่นก็ไม่ดี ไอ้นี่ก็ไม่ได้ อะไรเงี้ย มี Hierophant นะฮะ สี่ถ้วย World Hierophant 9ถ้วย ใช่ 9ถ้วย โอเค คุณดิวอยู่ใครสักคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจหรือเปล่า มี9ถ้วย หรือเจ้าชู้ก็ได้นะ มี7ไม้ แล้วก็เด็กถือเหรียญ เขารู้สึกไงกับคุณธาตุไฟ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เด็กถือถ้วย ก็เด็กอะที่ถือถ้วยเข้ามาเนี่ย เด็กถือถ้วย เนี่ยเด็กคนนี้ก็ถือถ้วยมา เด็กถือไม้ เด็กถ้วยเด็กไม้ คิงถือเหรียญ Judgment ค่ะ Chariot แล้วก็ Knight ถือดาบ โอเค ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย สลับกันได้นะ ไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ ดูจากอาการแล้วดูชาวธาตุไฟน่าจะเป็นคนที่ใจดีสุด ตั้งแต่ที่ดูธาตุมาสำหรับรอบนี้ เพราะว่าจากที่เห็นคุณพยายามปล่อยวาง คุณพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ สี่ถ้วยเนี่ยมันเป็นตัวที่บ่งบอกว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ในเคสที่แบบ เข้มแข็งขึ้นมาหน่อย คือสภาวะการที่เราเริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย กับสิ่งที่เป็นอยู่กับการที่เราเจอในความสัมพันธ์นี้ บางท่านไม่เอาละความรักเข้าทางธรรมไปเลย เข้าทางธรรมไปเลย มีความสุขกับตัวเองไปเลย The World Hierophant 9ถ้วย นะคะ แล้วก็เป็นไพ่7ไม้ แล้วก็ไม่ได้เปิดรับใครเข้ามาในความสัมพันธ์แล้ว คือวางเรื่องของความรักไปเลย อาจจะไม่ถึงขั้นเข้าทางธรรมก็ได้แต่เรียกว่าทำใจในโหมดที่เรียกว่ามีไม่มีก็ได้อะไรแบบเนี้ยไม่ได้ถือเรื่องของการที่จะมีคู่หรือไม่มีคู่มาเป็นสาระสำคัญในชีวิตนี่คือแบบดีเข้มแข็ง อีกแบบนึงคือในเวอร์ชั่นที่ยังคง concern กับความสัมพันธ์อยู่ มีใครคนนึงอยู่ในความสัมพันธ์ มีสี่ถ้วยขึ้น คุณก็เบื่อนะคุณก็นอย กับสิ่งที่คุณเจอเพราะอะไรรู้ไหมคุณเจออยู่กับความสัมพันธ์ที่แบบฉันต้องทำยังไง ให้เขาพอใจคุณเจอกับคนที่มีความรู้สึกว่าเขาอาจจะมีทางเลือกตัวเลือกมากหรือเรื่องเยอะมากๆเลย คุณจะมีความรู้สึกได้ว่าทำไมมันเรื่องเยอะอย่างเงี้ยคนคนนี้ทำอะไรก็ไม่ถูกทำอะไรก็ไม่ดีแต่คุณก็พยายามเหมือนแบบทำความเข้าใจเขาในหลายๆมิติ ว่าในความสัมพันธ์เนี้ย โอเคเขาอาจจะเจอเรื่องแบบนี้มามั้งเขาก็เลยเป็นแบบนี้หรือเขาคงไป วันนี้เขาคงไปเจออะไรมาแหละคือประมาณแบบ หาเหตุผล อธิบาย หาข้ออ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ได้ให้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่เขาทำกับคุณน่ะเพื่อให้ตัวคุณน่ะรู้สึกดีขึ้น เป็นแบบนั้นได้ ในจังหวะที่จิตใจยังอ่อนแอนะ แต่พี่แอบมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าคุณจะอยู่กับสภาวะนี้ได้ไม่นาน สภาวะการที่เราเข้าข้างหรืออะไรก็ตามในความสัมพันธ์เนี้ย เพราะสภาวะจิตใจคุณน่ะมันเริ่มเป็นไพ่แบบเจ็ดไม้กับไพ่สี่ถ้วย และ มันคือการที่เริ่มมีความรู้สึกเหมือนแบบ เราเริ่มต่อต้านการมีความรู้สึกกับความสัมพันธ์นี้แบบนี้ ต่อต้านความรู้สึกอึดอัดกับความสัมพันธ์นี้ เริ่มไม่ชอบตัวเองเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยเริ่มมีความรู้สึกเหมือนแบบได้สติจะเรียกว่าได้สติเหรอ จะเรียกว่ายังไงมันรู้ตัวพี่ไม่รู้จะใช้คำว่ายังไงแต่มันคำว่าได้สติกับรู้ตัวมันก็มากับไพ่พระนั่นแหละ แล้วมันมี The World ขึ้นมันเหมือนมันไปถึงจุดที่มันเห็นน่ะ ว่าแบบ ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะ สิ่งที่คุณต้องการมันเรียบง่ายมากๆเลยนะจากในหน้าไพ่ที่ขึ้นคุณไม่ได้ต้องการอะไรที่แบบเวอร์วังอลังการเลยคุณขอแค่ใครสักคนน่ะที่จะอยู่ข้างๆคุณ ระบายให้กันได้ปรึกษากันได้สุขทุกข์เดินหน้าไปด้วยกันน่ะ แต่กับเรื่องพื้นฐานแค่นี้ คุณรู้สึกเลยว่าคนคนนี้ให้คุณไม่ได้ มาดูข้างล่างเขา ข้างล่างเขาเนี่ย คุณเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตเขาเลยนะชาวธาตุไฟ คุณมอบความรัก คุณมอบการเรียนรู้คุณมอบความมั่นคงคุณมอบอะไรหลายๆอย่างที่ในชีวิตเขาอาจจะเคยมีหรือไม่เคยมีมาก็ไม่รู้แหละ แต่คุณเป็นคนที่ทำให้เขาแบบ มีชีวิตที่แตกต่างไปจากเดิมที่เคยเป็น บางท่านน่ะเคยไม่ชอบใครมาเลยมารู้จักคุณน่ะ ก็มีความรู้สึกเหมือนเปิดใจอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะสื่อสารแต่ในบางท่านน่ะชีวิตผ่านอะไรมาไม่รู้แหละหยิบจับจับต้องอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย หยิบจับจับต้องอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย แต่ก็มาเหมือนแบบมาเป็นชิ้นเป็นอันตอนมีคุณอะ อย่างนั้นก็ได้นะเพราะว่ามี judgment กับไพ่ Chariot ขึ้นมันเหมือนสามารถมีแรงฮึบมีแรงผลักมีแรงสู้ได้บางท่านคบกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะหรือรักระยะไกลก็ได้นะขึ้นมาทั้ง World ขึ้นมาทั้ง Chariot เลย มี Knight ดาบตรงนี้ขึ้นมาด้วยเหรอ สีทนได้เหรอ เขาเกลี้ยวกล่อมใส่คุณไหมหรือคุณเกลี้ยวกล่อมใส่เขามันคือ part ไหน แต่ในความสัมพันธ์เนี้ย คนคนนี้ดู happy ที่มีคุณนะแต่กลับเป็นคุณน่ะ ที่ไม่ happy ที่มีเขา มันอาจจะมาจากการที่เรารู้ตัวก็ได้มั้งอย่างไพ่ขึ้น2ใบเนี้ยที่บอกอะ มีไพ่ Ship คือรู้ตัวก็ได้ว่าฉันไปได้ไกลกว่านี้ แล้วฉันก็ไม่มีความสุข กับความสัมพันธ์นี้ มันมีช่วงที่มันร้องไห้มันมีช่วงที่มันเสียใจมันมีช่วงที่อีหยังวะในความสัมพันธ์นี้อยู่ประมาณนั้นนะคะ แต่เขา happy นะเขา happy ที่มีคุณนะดูทรงแล้วแต่เราอะไม่ได้พึงพอใจกับสิ่งที่เราเจออยู่แน่ๆ ในหน้าไพ่ขึ้นแบบเนี้ย แต่เราไม่ happy แต่เขา happy ที่มีเรา เหมือนคุณเป็นคน take action ทำอะไรเร็วๆเขาขอร้องเขาอยากให้คุณช่วยเหลืออะไร support อะไรก็ทำได้ช่วยได้เหมือนแบบเป็นคน take action เร็วๆ ไม่ว่าณปัจจุบันคุณและเขาจะอยู่ในสถานะอะไรกันเขารู้สึกดีที่มีคุณ คุณเป็น challenge ใหม่ๆที่เขายังอยากศึกษายังอยากไปต่ออีกอันหนึ่งที่สำคัญ ไพ่ขึ้น King ถือเหรียญขึ้นมาอย่างหนึ่งถ้ามันเป็นเคสที่ work จริงๆนะ มันจะสามารถหมายถึงเขารู้สึกเหมือนแบบ จะตั้งหน้าตั้งตาเพื่อเป็นคนดี เพื่อที่จะดูแล แต่ถ้า worst case นะ มันสามารถหมายถึงเขาสามารถเป็นตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยแล้วยังมีคุณนี่คือ worst โอเค พลังงาน ไปค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะชาวธาตุไฟแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะ ขอให้แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อย แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟ ไพ่ไม่ออกทุกคนรอสักครู่ ก็ยังได้4ถ้วยเหมือนเดิม มี4ถ้วยมี Chariot อ่ะ4ถ้วย Chariot Knight ถือไม้2เหรียญ มันดูเป็นไพ่ของการได้แบบไปศึกษากันเพิ่ม เป็นไพ่ของการเดินทางด้วยกัน เดินทางไปเจอกัน เดินทางไปเที่ยว ใช้เวลาร่วมกัน 9ดาบ High Priest ความสัมพันธ์นี้ยังเดินทางต่อ ยังเดินทางต่อ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ปล่อยมือจากกัน ยังมีความรู้สึกว่ายังไปต่อได้ ยังลุยต่อได้ คนที่ถูกอาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาว่าไป แต่ว่า มันมี4ถ้วยเกิดขึ้น แล้วมันมี9ดาบเกิดขึ้น และมีไพ่2เหรียญที่เป็น Infinity ใดๆความสัมพันธ์นี้วงโคจรของความเครียดของความทุกข์ยังไม่จบ ของความเครียดของความทุกข์ยังไม่จบ ยังต้องวน ยังต้องวน เพราะว่าเรือมันไม่ออกจากกะละมังเนี่ย ถ้าเรือออกจากกะละมังน่าจะดี แต่เรือไม่ออก เรือไม่ออก เรือเลือกที่จะอยู่ในกะละมังเอง เพราะฉะนั้นถ้าใดๆก็ตาม ถ้ารู้ว่าอยู่ในความสัมพันธ์ประมาณนี้ก็เป็นไพ่9ดาบนะคะ ยังไม่ดีขึ้น ยังต้อง ไพ่แนะนำสิ <laughs> ไพ่แนะนำสิ ขอไพ่หน่อย ธาตุไฟ มีไพ่6ไม้เท้านะ มี6ไม้เท้า มีคิงถือถ้วยนะ มีไพ่7ดาบนะ มีไพ่ Justice นะ แล้วก็มีไพ่ Queen ถ้วยนะ แล้วก็มีไพ่8ดาบ 8ดาบกับไพ่กะละมังก็ไพ่ใบเดียวกันนี่แหละ เนี่ย ออกมาได้แต่ไม่ออกมาเอง The Star ไพ่เหมือนอยากจะบอกว่าคุณรู้อะไรอย่างหนึ่งไหม ว่าในความสัมพันธ์นี้นะ บางครั้งเนี่ยมันเป็นแค่เราอาจจะถามตัวเองอะค่ะ ว่า ทำไมฉันไม่ประสบความสำเร็จในความรักอะ ทำไมฉันเจอแต่คนไม่ดีหรือฉันเจอแต่รักที่ไม่ดีตลอด ไพ่บอกมันไม่ใช่อะ บางทีคุณแค่รักผิดคนแค่นั้นเอง คุณน่ะสามารถประสบความสำเร็จในความรักได้ แต่คุณรักใครอะ รักคนที่เป็นไพ่7ดาบ 7ดาบกับไพ่ Falseness ตัวเนี้ย มันคือเหมือน เขาเรียกว่าไง ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์มันเลี้ยงไม่เชื่องอะ คนบางคนเปลี่ยนตัวเองได้ แต่คนบางคนก็เปลี่ยนไม่ได้ ถ้าคุณกำลังรักใครที่เขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับเรา หรือรักใครที่เขาไม่ได้โอเคกับเรา ทำไมคุณถึงคาดหวังความสัมพันธ์ที่มันจะดี ประมาณนั้น มันไม่ได้ผิดเลยอะ คุณแค่ออกมาจากตรงนี้ คุณแค่เดินออกมา คุณมีศักยภาพมากพอที่คุณจะได้เจอรักแท้ เจอรักที่ดีได้ ไพ่บอกอย่างนี้ อย่าเสียดายกับความสัมพันธ์ที่ มันผูก มันรั้ง มันรัด มันทำให้เราไม่มีความสุข คุณมีรักที่ดีได้ ขอแค่คุณรักคนให้ถูกคน แค่นั้นเลย ผิดที่รักผิดคนเนี่ย ไพ่บอกประมาณเนี้ย ธาตุไฟไม่ปราณีเลยนะเนี่ย <laughs> ธาตุไฟมาแบบฟึบ หนึ่งดาบ หนึ่งดาบมาเลยนะ แบบสักทีสิสักทีอะไรเงี้ย ความจริงสักที อ่ะ ไปดูกัน ขอไพ่ค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้ธาตุไฟคะ ขอบคุณนะ <laughs> ไพ่ขึ้นมาขอบคุณนะ ไปเที่ยวกันเนี่ย คุณและเขาน่าจะได้มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกัน คุณลองดูซิ ใช้เวลาด้วยกันมากๆแล้วมันโอเคไหม เริ่มเบื่อแล้วนะ เบื่อก็คือเบื่อ ใครบอก ในความสัมพันธ์ที่เราโอเค เราไม่โอเคอย่างเงี้ย บางทีเราก็อาจจะต้อง การรับรู้ข่าวสารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะ ขอโทษนะ เราไพ่รักเลย เนี่ย สิ่งที่ทำให้คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะคุณรักรู้ป่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณลืมไปคือคุณลืมรักตัวเองไง ถ้าคุณรักตัวเองคุณจะรู้เลยว่า เราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่ในจุดเนี้ย บางครั้งการทนอยู่ในความรักความสัมพันธ์ ถ้าเราเจอคนที่ไม่ดี สมมุติถ้าเราเจอคนที่ไม่ดีกับเราอะ เอาจริงๆอะ บุญบาปนะ ถ้าคุณเป็นเพื่อนพี่ พี่จะถามว่า จะรอให้เขามาทิ้งเราเหรอ ปลอ ถ้าคุณเป็นเพื่อนพี่นะ แต่ถ้าคุณเป็น FC พี่ พี่ก็จะไม่พูดอะไร <laughs> คิดว่าพี่ไม่ได้พูดแล้วกัน แต่ถ้าคุณเป็นเพื่อนพี่จะพูดอย่างนี้ คราวนี้มันขึ้นอยู่กับคุณนะ ว่าคุณจะทำยังไงนะ ชาวธาตุไฟ คุณกำลังอยู่ในเวอร์ชันความสัมพันธ์แบบใด บางทีมันแค่ผิดคนอะ สิ่งที่คุณทำมันไม่ได้ผิดเลยอะ คุณรักของคุณต่อไปเถอะ คุณรักคนที่เหมาะสมความรักของคุณอะ มันดี แต่มันมีไว้สำหรับคนที่ใช่ คำว่าคนที่ใช่อะ มันไม่ใช่ใช่แค่ในเรื่องของความรู้สึกบางทีมันใช่ด้วยกำลังบุญและบาปด้วยนะที่มันดึงดูดกันมา ประมาณนี้โอ้เอาใจช่วยค่ะธาตุไฟ จบไปแล้ว สำหรับความรัก ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟในครึ่งเดือนแรกนะคะ พฤษภาคมนี้นะหรือของใครก็ได้ที่ผ่านเข้ามารับชมพี่เอาใจช่วยค่ะขอบคุณทุกท่านมากๆที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ